สู้ได้อยู่แล้ว เอาเว้ย เอวเร็วช้าไว้ข้ามกลับไปอีกแม่ในคอมเมนต์ในที่ดูไลฟ์สดเขาบอกว่าโฆษกครับแอดมินเบอร์8ก็ไปให้น้ำเกลือเหรอครับโอ้โห20แต้มพอโค้งหลังลูกนี้เข้าต้องนั่งเลยผู้ชมเพราะว่าไม่รู้จะลงไปยืนตรงไหนแล้วล่ะ ดูครับ ไฟบวงไปชาไฟ3ลูก เนี่ยถ้าหลักๆไปก่อน16นาทีเสร็จ820 830เนี่ยพอได้นะพี่เจี๊ยบนะ โอ้ไม่เป็นรองผู้ชมไม่เป็นสองรองจากใครชุดนี้ ยังไงก็หนึ่งในตองอูเหมือนกัน แต่ หาวละโค้งหลัง หาวละช้าไว้10แม่วิชาจัด เนี่ยไอ้เบอร์4เนี่ยเอ็มนะถ้าเข้าบรรลัยแล้วกูบอกให้เนี่ยแต้มเยอะผู้ชม ข้างบวงในฟ้า เหลืองหันแล้วชน หาวละตั้ง สวยชิว ไฟเข่า ปอบมือโอ้โห แหวกแตกเลยลูกนี่40แต้มลูกไฟเข่าเบอร์3ไฟเข่าโดดดีผู้ชมเอาละ หลังวงเบอร์ไม่เหลือผู้ชมเฮ้ยหมอบไปทันไว้เอ็มบอย พอช่วยกันท่าหลักไว้ก่อน10คะแนนเบอร์5ได้แต้ม17นาทีผ่าน880ไหล880เยี่ยม15คะแนน895ตอนนี้เริ่มเข้าแล้วผู้ชมนะ กลับขอบพระคุณครับชุดนี้ ชุดแต่งกายนี่คุณใส่ทิพย์สร้อยทองจัดมาให้สวยงามผู้ชม วืบปัง เบอร์8ใช้สิทธิ์นั้นเป็นญาติรับไปใส่นั่งแอคเลยทีนี้ไม่ต้องสนใจใครละ15แต้มนี่ลองเลยไปไง นี่จะลงตอนไหนวะเนี่ยเยี่ยม ไฟบวงมือไฟเปล่าเยี่ยม ช้าไว้ช้าไว้พิชา ข้างบวงในฟ้า ไฟบวงในเอ็ม ฉิวหมาบวง ไฟบวงดี ไก่นะไก่นะ สวยเรียบร้อยครับ15แต้มนิ่มนวลผู้ชม นี่เป็นไงเตรียมตบมือได้เลยครับคุณพี่ที่ใส่โม่งเรียบร้อย ข้างบวงโชะ แปรกันไปเอ็ม10คะแนนครับเบอร์3ได้แต้ม18รอบครึ่ง935เอาละ ฮึบจะเป็นทีมที่สตาร์ทน้อยสุดได้แชมป์หรือเปล่าแต่เปียก89แต่ตอนนี้เขาก็แซงกันไปหมดแล้วนะแต่พักเดียวเขาก็ไปรอเราที่ทางช้างเผือก เดี๋ยวก็รู้15คะแนนครับเนี่ยฟ้าต้องเล่นนะปอนะเจี๊ยบต้องเล่น แหวบดี เอาละตั้ง ข้ามกันไปดี เอาละดักหน้าเท้าเร็วเร็ว ได้แต้มได้แต้มบวกมือช้าไว้เอ็มช้าไว้ ดีไว้ชิวจับ แหวบปัง เอาละสวยละ ไฟบวง25 10คะแนนในชิว เอาละตั้ง หมาบวงปอกก๊อฟ15คะแนนเนี่ยลูกหลักๆเนี่ยผู้ชมช่วยกันช่วยกัน หลักพันอย่างตอนนี้ปรบมือสักครั้งครับ
เนี่ย
พันกับ3 20ใช่ไหม เอาละกี้เข้ามาบวกไปลูกไม่ต้องบวกไปเลยเป็นเท่าไหร่1,015ช้าไว้ข้างบวงมือ แผ่นะเจี๊ยบ ข้ามกลับไป5ไหลลอยไว้ แผ่กลับไปอีกขณะนี้ครับเวลาทำการแข่งขันของทีม ศิษย์หลวงปู่บวงผ่านไปแล้วรอบชิงชนะเลิศ ประเภทขอเสียบกอ20 นาทีผ่านทำ